แล้วก็เหลือเหลืออันนี้ก็เป็นกระบวนการทางที่ทนายก็
ให้เด็กเก็บหลักฐานอยู่
เพราะว่าอย่างในอาร์มเนี่ยก็โดนเคยหนีแล้วโดนกระทืบใช่ไหมอันนี้ที่วัดโดนกระทืบ
อันนี้เป็นชุดที่เราไปช่วยมาใช่ป่ะ
ใช่
เราโดนกระทืบแล้วแล้วแล้วเป็นไงก็คือก็จนออกวันที่พวกพี่ไปช่วยนะ เฮ้ยรถรถอ๋อ
รถเราตอนรถเรา
เดี๋ยวรอเบอร์ไอ้ฝั่งคนตาย
เนี่ยเขาตั้งโต๊ะนั่งรอนั่งเล่นนั่งคุยให้กำลังใจโอเคเขาตั้งโต๊ะ
ไปฮะ
อ๋อไปไปสัมภาษณ์บอก แต่ที่อยากถามเนี่ยเราเราสัมภาษณ์ไหม
อันนี้เขาไปให้แม่อันนี้เขาไปคุยกับแม่
อ๋อคุยกับแม่ไป
เป็นไงมั่งครับ
สบายดี
ตั้งแต่ปีนหลังคาแล้วโดนกระทืบวันนั้นเป็นไงมั่งครับ ความรู้สึก
เราอยู่ด้วยเหรอเราอยู่ด้วยเหรอ
มันปีนหลังคาเหล็กรูนิดเดียวมันปีนรอดอะแล้วโดนจับได้โดนกระทืบยับเลย
เล่าให้ฟังอ่ะตอนนั้นคือโดนโดนอะไรฮะเราเราหนีพยายามหนีออกจากตรงนั้นแล้ว เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยวันนั้น
ก็ผมเข้าไปก็ไปเห็นสภาพผมก็ทนไม่ไหวพี่ผมอยู่ไม่ได้ผมก็หนี ครับ
หนียังไงหนียังไง
หนีไม่รอดปีนหลังคาหนีไม่รอดก็โดนจับก็โดนกระทืบก็จับไปที่เดิมเดิม
เราปีนปีนหลังคาปีนอะไรหนีปีนหลังคาหนี
หลังคา
แล้วเขาตามจับได้
จับได้
แล้วเขาทำไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ก็โดนตีโดนกระทืบเลยธรรมดา
เขาพูดว่าไงบ้าง
อะไรนะวันวันนั้นอะไรนะ
วันนั้นอ่ะวันนั้นอ่ะ
วันนั้นอะไรผมมาบำบัดใช่ไหมฮะ
เขาทืบมีบาดแผลใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
โดนเตะแล้วก็โดนตบใช่ไหมโดนตบด้านในเรียกกำดาวซิปเลย
โดนโดนตบเลือดไหลหรือว่างั้นเถอะ
มีมีมีเรื่องอะไร
นานไหมหรือว่าทำครั้งเดียวจบหรือว่าทำต่อเนื่อง
ตอนกระทืบตอนกระทืบเนี่ยครั้งครั้งเดียวเนี่ยแต่ แต่ที่เขาลงโทษอะเขาเขาตีตีเรื่อยอะ ตีไม่จบอะตีไปเรื่อยจนกว่าเขาใจเนี่ย
เราทำผิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บคนอื่นเดือดร้อนหมดเลยอะ
ครับเอาง่ายๆจนกว่าจำอะไรทำนองเนี้ยพี่
ทำคนเดียวเดือดร้อนทั้งทั้งหมดเลยไหม
ใช่ครับ
แล้วดีใจไหมเราได้ออกมาเนี่ย
ดีใจเลย
เหรอ ชื่ออะไรครับ
อาร์มครับ
น้องอาร์มใช่ไหมฮะ
ครับผม
ไปอยู่ที่นั่นนานแค่ไหนฮะ
ห้าเดือนเนี่ย
ห้าเดือน
น้องอาร์มอยู่ห้าเดือน
ครับ
สภาพที่ไปอยู่ตรงนั้น เลวร้ายที่สุดเลยไหม
ก็แย่เลย
เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนไหม
ไม่เคย
แล้ววันนี้กลับมาอยู่บ้านเป็นไงบ้างใช้ชีวิตยังไงฮะ
ก็ ดีไม่มีความสุขดีครับ ดีกว่าอยู่ที่โน่นนะพี่
เรากลับมาเรามายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกไหม มีไหมที่นี่ ถามคุยอย่างลูกผู้ชายเลย
เปิดเลยเปิดเลย
มันก็มีทุกที่อะพี่ไม่ว่าที่ไหนนะ
แล้วเราจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกไหม
ผมก็ไม่รู้พี่ <laughs> ไม่ไม่หรอก
ทำไมดูเหมือนไม่มั่นใจอะครับ
ฮะ
ทำไมดูเหมือนไม่มั่นใจเลย
ไม่
ต้องเข้มแข็งนะ
ครับผม
ไม่งั้นไม่งั้นคนอื่นเขาก็จะว่าเราแบบเราออกมาแล้วก็กลับเป็นเหมือนเดิมอะไรเงี้ยไม่งั้นมันจะจะทำให้คนที่เขาไปช่วยเราออกมาเนี่ย
ก็พยายามอยู่พี่
เขาเสียกำลังใจ
ครับผม
ในเมื่อเขาช่วยเราออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยเราเราก็ต้องกลับ
ครับ
มาเป็นคนดีของสังคม อย่างน้อยเราต้องกลับมาเป็นคนดีของพ่อกับแม่
ครับ
เนาะอามให้สัญญาได้ไหมว่าจะไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวของพวกนั้นอีก วันนี้มาให้กำลังใจนะเนี่ยบาสพี่ตั้มหมอปลาพี่น้ำฟ้าทนายทุกคนวันนี้ที่ที่เรามาที่เนี่ย
ครับพี่
เรามาให้กำลังใจอามนะ
ครับ
เนาะ
อันนี้ไลฟ์สดเหรอ
คลิปพี่อืม
ทุกคนต่อสู้ต่อสู้มาต่อสู้มาตลอดนะ
อืม
แต่อยู่ด้านในเขาก็สู้สู้เพื่อเราเพราะฉะนั้นเขาออกมาเขาก็สู้เพื่อเราเราก็ต้องสู้เพื่อเขาบ้างละ
อืมโอเคให้กำลังใจให้นะอามนะอย่าไปยุ่งเลยของพวกนี้
ใช่
เนี่ยทีมทนายเขาก็มาให้กำลังใจเนี่ยทีมทนายเขาก็
ใช่
เขาก็ทั้ง
พี่ๆเขาก็มานะ
แล้วก็ใช้
พี่ๆเขาก็มา
เป็นอาสามาช่วยพวกเราออกมา เพราะฉะนั้นความช่วยเหลือที่ทนายไพศาลหมอปลาโคบอยเข้าไปช่วยมาเนี่ย อย่าให้มันสูญเปล่าเนาะ
ครับผม
อามมาจับมือสัญญาลูกผู้ชาย
ครับ
สัญญาสัญญาเป็นกำลังใจให้
อย่าไปยุ่งอีกเลยของพวกนี้
สู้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 
เดินหน้าชีวิตไปในทางที่ดีดีกว่า เพราะว่ากลับไปพวกนั้นก็เราก็เจอความมืดอยู่ดี
ใช่ไหมเนี่ย
ครับ
เลิกยัง
พยายามจะไม่ยุ่งพี่
ต้องอืมต้องเลิกเลย ไม่ต้องพยายามเลยครับรู้ไหมใครรู้ไหม
เอานะออกมาละสู้ๆครับ
ครับผม
พี่เบิร์ดเข้ามาให้กำลังใจด้วยเอ้ยไม่ใช่พี่เบิร์ดพี่บาส
นี่ฮะ
แล้วพี่เบิร์ดเลิกยังเอ้ยพี่บาสเลิกยัง
เลิกแล้วเลิกแล้วเลิกแล้ว
พี่บาสเลิกกินนมยัง
เลิกกินนม
ยังยัง
เลิกกินนมแทน
ยังไม่เลิกอะยังไม่เลิกกินนมเลย ยังเด็กน้อยอยู่นะ
แซวเล่นแซวเล่น
สุวรรณไม่ได้ถามกันเหรอ
บ้าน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 ตาแหลวพี่
เขาอยู่บ้านตาแหลวใช่ไหม
ครับผม
ประมาณที่เรา
คนตายอ่ะ
อ๋อไอ้นั่นอยู่บ้านโนนบักแงว
อ่ะมันมีสองคนนะที่ว่าตายที่ว่าอยู่จังหวัดร้อยเอ็ด
อ๋อแสดงบ้านโนนบักแงวก็อยู่ติดกันกับบ้านไอ้นี่ก็อยู่ติดกันกับบ้านโนนบักแงว
คนเดียวกันก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้แต่
นั่นแหละบ้านตาแหลว
ครับก็สู้ๆนะครับ มาเป็นกำลังใจให้น้องอาร์มนะฮะ
อะไรมุ้ยมุ้ยตาย
ทุกคนก็ฝากเป็นเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมพี่ทนายพี่หมอปลาแล้วก็ทุกๆคนที่ออกมาด้วยนะครับ ครับขอบคุณนะครับ